สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เดอะมอลล์บางแค ก็มาเดินเที่ยวงานครัวคุณต๋อยยกทัพนะครับที่เดอะมอลล์บางแค มาชมบรรยากาศกันก่อนนะครับ ข้างล่างก็เป็นร้านค้าในงานครัวคุณต๋อยยกทัพ ก็มีร้านค้ามากมายหลากหลายนะ ทั้งขนมของคาวของหวานนะครับ มีมาให้เลือกกันเกือบจะร้อยร้านค้านะครับที่เดอะมอลล์บางแคแห่งนี้ ก็สามารถมาเดินเที่ยวชมงานกันได้ เดี๋ยวเรามาเดินชมบรรยากาศร้านค้านะครับ มาดูว่ามีอะไรขายกันบ้างในงานครัวคุณต๋อยยกทัพที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้โครงการคนละครึ่งได้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ วันนี้ก็เป็นเริ่มใช้วันแรกนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งแปดร้อยบาทนะครับ ก็สามารถมาสแกนที่งานครัวคุณต๋อยยกทัพได้นะครับ อันนี้ก็เป็นขนมชั้นขนมสีสวยมากครับ น่าทานนะฮะ ก็งานจัดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบกันยายนนี้นะครับ ก็มาเดินชมกันได้ วันนี้ก็เป็นงานวันแรกนะครับ เดี๋ยวก็จะมีพิธีเปิดจากพิธีกรรายการครัวคุณต๋อยมาเปิดงานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกัน ท่านใดที่จะมาเที่ยวงานครัวคุณต๋อยยกทัพที่เดอะมอลล์บางแค ก็สามารถใช้รถยนต์ส่วนตัวหรือว่ารถยนต์สาธารณะก็ได้นะครับ ก็มีอยู่หลายสายที่ผ่านที่เดอะมอลล์บางแคแห่งนี้นะครับ หรือว่าจะใช้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินก็ได้นะครับ ก็สามารถมาลงที่สถานีหลักสองปลายทาง แล้วก็เดินเข้าสู่ห้างเดอะมอลล์บางแคได้เลยนะครับ ก็สะดวกมากนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาขับรถมาเองหรือว่านั่งรถเมล์ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย เดี๋ยวเรามาเดินชมบรรยากาศภายในงานกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวหลามนะกระบอกน้อยๆน่าทานนะครับ ภายในงานก็มีร้านค้ามากมายหลากหลายนะครับ นำอาหารต่างๆมาออกบูธจำหน่ายกัน ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานขนมนะครับ ก็มีให้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ที่งานครัวคุณต๋อยยกทัพที่เดอะมอลล์บางแคแห่งนี้นะครับ
น่าทานไหมครับ
น่าทานมากเลยพี่ โอ้
รสชาติดีด้วยครับ
จากไหนครับเนี่ย
หมูจอมพลครับจากสายไหมนะครับ
สายไหมกรุงเทพนี่เองใกล้ๆแค่นี้นะครับ
ลองไปทานดูไหมครับ
ขอบคุณขอเดินชมก่อนครับ อันนี้ของหวานก็มีนะครับ ของแกงกรอบทับทิมกรอบมีนะครับ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นทีมงานของครัวคุณต๋อยก็มาจัดเตรียมสถานที่นะครับ เพื่อทำการเปิดงานในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาชมบรรยากาศกัน ซึ่งพิธีกรรายการครัวคุณต๋อยทั้งสามคนนะครับ ก็จะมาร่วมเปิดงานในวันนี้ด้วย ที่เดอะมอลล์บางแคแห่งนี้ บรรยากาศภายในงานครัวคุณต๋อยยกทัพที่เดอะมอลล์บางแคแห่งนี้ก็คึกคักนะครับ ผู้คนก็เริ่มมาเดินจับจ่ายซื้อสินค้าภายในงานกันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มาเดินชมบรรยากาศกันนะครับ และก็ ชมอาหารต่างๆมากมายนะครับ ภายในงานครัวคุณต๋อยยกทัพแห่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นหัวปลากระพงนะครับ ใครที่ชอบหัวปลาก็อย่าพลาดนะครับ ร้านนี้นะครับ น่าทานมาก ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ก็มีข้าวเหนียวหลากหลายสีสันให้เลือกนะครับ น่าทานมาก ไก่ย่างเป็นตัวหอมๆ เนื้อนุ่มๆ น่าทานก็มีมานะครับ ร้านนี้ก็เป็นหมี่กรอบเงินล้านนะครับ ใครชอบทานหมี่กรอบก็แวะมาลองชิมกันได้ อาหารเวียดนามก็มีมาในงานนี้นะครับ ก็นานาชาติจริงๆเลย อย่าลืมแวะมานะครับ มะม่วงเบาก็มีนะครับ เห็นแล้วก็เปรี้ยวปากอยากชิมสักหน่อย นี่ก็เดินมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็ยังไม่ทั่วงานเลย แต่รู้สึกว่าท้องจะเริ่มหิวซะแล้วสิ ก็อยากจะแวะทานเหมือนกันนะครับ แต่เสียดายจริงๆไม่ได้นำขาตั้งกล้องมา แล้วก็ มาคนเดียวด้วยก็เลยไม่มี โอกาสที่จะแวะทานนะครับ และในงานก็ไม่สามารถนั่งทานได้นะครับ ต้องซื้อกลับบ้านอย่างเดียว หิวแล้วครับ เดี๋ยวขอแวะไปหาอะไรทานก่อน ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ว่างก็มาเดินชมงานได้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ